สวัสดีครับกับผมนายอภิวัฒน์ หมัดอาหวา
กับผมนายธราดล มัธยม
และผมนายฟาเดียสัมผัส พวกเราเป็นนักศึกษากศนอำเภอปากพะยูน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สืบเนื่องจากในปัจจุบันมีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นอย่างมากในพื้นที่อำเภอปากพะยูนของพวกเรา ทำให้วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์มีไม่เพียงพอ
ทางกลุ่มของพวกเราได้คิดค้น เครื่องทำเจลแบบเท้าเหยียบจากท่อ พี วี ซี
เพื่อลดการสัมผัสและหยุดการแพร่เชื้อ
โดยพวกเราจะนำเครื่องกดเจลแบบเท้าเหยียบ
เพื่อนำไปมอบให้กับคลินิกเวชปฏิบัติครอบครัวบ้านโพ เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการ วิธีดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมปรึกษาหารือ เสนอความคิดเห็นภายในกลุ่ม สอง แบ่งหน้าที่ที่เป็นสมาชิกในกลุ่มและหาข้อมูลเพื่อเตรียมการดำเนินการ สาม นำโครงร่างโครงงานไปปรึกษาและขอคำแนะนำจากอาจารย์ที่ปรึกษา สี่ ดำเนินการทำโครงงานตามแผน ห้า สรุปและประเมินผลการทำกิจกรรม วัสดุอุปกรณ์และงบประมาณที่ใช้ หนึ่ง ท่อ พี วี ซี หนึ่ง นิ้ว ราคา เจ็ดสิบ บาท ตัดเป็นขนาด สี่สิบ เซนติเมตร สองชิ้น สี่สิบแปด เซนติเมตร หนึ่งชิ้น สิบห้า เซนติเมตร สี่ชิ้น สิบสอง เซนติเมตร สองชิ้น แปด เซนติเมตร สองชิ้น หก เซนติเมตร สามชิ้น ข้องอ เก้าสิบ องศา หก ชิ้น ราคา หกสิบ บาท ข้อต่อ สามทาง เจ็ด ชิ้น ราคา แปดสิบสี่ บาท ข้อต่อรถ สอง นิ้วครึ่ง คูณ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ชิ้น ราคา หกสิบ บาท ข้องอ เก้าสิบ องศา สี่ ชิ้น ราคา ยี่สิบสี่ บาท ท่อ พี วี ซี หก หุน ราคา หกสิบ บาท ตัดเป็นขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร สอง ชิ้น ยี่สิบสี่ เซนติเมตร สอง ชิ้น ก็เสร็จไปแล้วครับโครงงานของเราเครื่องกดเจลแบบ เท้าเหยียบ เดี๋ยวเราจะเอาไปบริจาคให้กับคลินิกเวชปฏิบัติครอบครัว บ้านโพครับ